สวัสดีค่ะ ชื่อโอค่ะ อายุ 40 ปีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโก้ครับ อายุ 50 ปีครับ
ก็คือเรา แต่งงานกันช้าเนาะ เราแต่งงานกัน 1 ปีค่ะ แล้วเราก็พยายามวิธีธรรมชาติมาตลอด แต่ทีนี้ดูแล้วมันไม่ได้ผลในระยะเวลา 1 ปี และด้วยความที่อายุของเราทั้งสองคนค่อนข้างเยอะ เราก็เลยตกลงว่าเราจะมาปรึกษาแพทย์เฉพาะทางค่ะ เรามีน้องที่รู้จักอะค่ะ เขาแนะนำว่าเพื่อนเขาทำที่นี่แล้วติด เราก็เลยลองศึกษาในคลิปในวิดีโอใน Facebook อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คลิปตาม YouTube แล้วเราก็เห็นว่าคุณหมออธิบายขั้นตอนได้ค่อนข้างละเอียด แล้วก็เข้าใจง่ายเนาะ เราก็เลยมาดูที่คลินิก วันแรกที่มาดูเลยก็คือจะมาแค่ว่าเช็คสภาพร่างกายว่าเราจะพร้อมไหม ก็คือคุณหมออธิบายค่อนข้างละเอียดค่ะ แล้วก็เข้าใจง่าย เวลาอธิบายไม่ได้ชักจูงเชิงแบบเป็นการค้าอะไรเงี้ย แล้วเวลาเขาอธิบายเขาจะเหมือนยกตัวอย่างให้เราเข้าใจง่ายขึ้น ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าที่นี่ น่าจะมีความปลอดภัย แล้วก็คุณหมอไม่ได้ขายของค่ะ อ๋อ หลังจากที่เราได้มีการตรวจร่างกายทั้งคู่อะนะคะ คุณหมอก็วินิจฉัยออกมาคือไข่ของคุณแม่ค่ะ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกติ ตอนนั้นไข่ตั้งต้นน่าจะอยู่ประมาณ 13-14 ใบค่ะ ส่วนน้ำเชื้อของคุณพ่อค่ะ
ไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่ คือค่อนข้างน้อยเนาะ คุณหมอก็เลยแนะนำว่าด้วยอายุของเราทั้งคู่แล้วอะค่ะ อายุค่อนข้างเยอะ คุณหมอก็เลยแนะนำอิ๊กซี่ แล้วคุณหมอก็ถามกลับมาว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยไหม ซึ่งเรา มุ่งตรงมาที่อิ๊กซี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ คุณหมอก็เลยให้ยาบำรุงทั้งคุณพ่อคุณแม่ไป แล้วก็อีกเดือนนึงอะค่ะ ประจำเดือนมารอบแรกคุณหมอก็นัดมา เพื่อมาดูไข่รอบต่อไปเนาะ เพราะสรุปว่าไข่พร้อมแล้วคุณหมอก็ให้ยากระตุ้นเป็นยาฉีดอะค่ะ แล้วพอฉีดไปถึงวันที่ก่อนวันเก็บไข่น่าจะ 2-3 วันนี่แหละค่ะ คุณหมอก็มาเช็คไข่อีกทีนึง ของคุณแม่น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 17 ใบไม่ประมาณนั้นแหละค่ะ และทีนี้พอวันเก็บไข่จริงๆได้ทั้งหมด 21 ใบค่ะ เป็นไข่อ่อน 1 ใบ แล้วก็ผสมปฏิสนธิแล้วได้ทั้งหมด 19 ใบค่ะ แต่พอไปเลี้ยงถึงระยะบลาสโตซิสอะค่ะ ได้ทั้งหมด 6 ใบ ก็ส่งตรวจโครโมโซมหมดเลย 6 ใบค่ะ สุดท้ายพอส่งตรวจโครโมโซม 6 ใบ มีน้องที่รอดออกมาทั้งหมด 2 ตัวอ่อนค่ะ วันที่เตรียมผนังนะคะ ก็ตามยาที่หมอสั่งคือทำทุกอย่างตามที่หมอสั่งหมดเลยค่ะ แล้วก็พอมาวัดผนังมดลูก คุณหมอบอกว่าเตรียมพร้อมแล้ว แล้วถึงวันย้ายตัวอ่อนนะคะ คุณหมอแนะนำให้มีการตรวจ ERA test เพื่อหาเวลาที่เหมาะสมในการย้ายตัวอ่อน แล้วก็นัดมาอีกรอบนึงเพื่อมาใส่ตัวอ่อน พอใส่ตัวอ่อนนะคะ วันที่ใส่ตัวอ่อนก็รู้สึกกลัวนิดๆ เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนเนาะ แล้วพอใส่ แป๊บเดียวเองค่ะประมาณ10ไม่เกิน20นาทีค่ะก็ออกมาเหมือนแบบไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นก็ชิลๆออกมาค่ะ เดี๋ยว
ดีใจมากครับวันนั้น
ก็คือก่อนอื่นเลยก็เราได้ไป ดูแลตัวเองที่บ้านต่อนะคะและทีนี้คุณหมอให้ตัว test ไป1ตัวให้ test ในวันที่6อะค่ะหลังจากวันที่ใส่ตัวอ่อนเราก็เลย test พอ test ออกมาก็จะเป็นขีดเข้มแล้วก็ขีดจางๆค่ะก็เลยส่งไลน์ไปหาคุณพ่อตอนนั้นคุณพ่ออยู่ร้านนะคะ คุณพ่อรู้สึกยังไงคะ
<chuckles> พูดไม่ออก <chuckles> ดีใจครับดีใจ
<laughs> นั่นแหละค่ะแล้วก็อีกวันหนึ่งคุณเป็นวันที่7อะค่ะคุณหมอก็นัดมาเจาะเลือดพอผลเลือดช่วงที่รอผลเลือดก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าขีดจางๆอะค่ะเป็นผล
มันจะใช่หรือเปล่า
ใช่มันจะใช่ไหมพอผลออกมาได้ประมาณ83อะค่ะแล้วคุณหมอบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ เราก็รู้สึกโล่งใจแล้วคุณหมอก็นัดอีกทีค่ะประมาณอีก1อาทิตย์มา test รอบ2มาเจาะเลือดรอบ2เนาะว่าผลเลือดจะขึ้นดีไหมสุดท้ายพอรอบ2มาค่ะผลเลือดก็ขึ้นตามเกณฑ์เหมือนเดิมเราก็โอเคค่ะ ก็คืออยากฝากถึงคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่กำลังจะอยากมีบุตรนะคะถ้าเกิดใครกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าคุณหมอให้คำปรึกษาที่ค่อนข้างละเอียดถ้าเกิดรู้สึกยังไม่สบายใจเราก็ยังไม่ต้องทำก็ได้เพราะคุณหมอไม่ได้บังคับอะไรค่ะเราก็กลับไปวิธีธรรมชาติของเราก่อนก็ได้หรืออะไรแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูที่อายุเราด้วยนะคะเพราะว่าที่โอกับพี่โก้ตัดสินใจทำเนื่องจากเราสองคนอายุมากแล้วและคิดว่าการทำ ICSI อะค่ะจะมีความปลอดภัยในเรื่องของน้องมีโครโมโซมที่ปกติเพราะเรามีการตรวจโครโมโซมเนาะมีความมั่นใจว่าน้องเราออกมายังไงน้องเราก็ต้องสมบูรณ์ค่ะเราก็อยากให้ทุกคนที่กำลังคิดจะมีบุตรอะค่ะลองเข้ามาศึกษาดูก่อนถ้าเกิดไม่พร้อมยังไงคุณหมอไม่ได้บังคับค่ะอันนี้ confirm ว่าคุณหมอเหมาไม่เคยบังคับคุณหมอเหมาจะถามตลอดว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะฮะที่อยากจะมีบุตรนะครับก็ขอให้สมหวังครับทุกท่าน